สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่าน หนีความวุ่นวาย หนีร้อนจากทุกๆที่ ไปหาความร่มรื่น ร่มเย็น และได้ทำบุญด้วย เย็นสบายร่มรื่นสะอาดตา แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะไกลจากกรุงเทพไปสักหน่อย แต่รับรองไม่ผิดหวังกันแน่นอนเลยนะครับ เราจะพาทุกท่านหนีร้อนมาดับร้อนกันที่วัดนาคาวาส เมื่อมาถึงหน้าวัดนาคาวาสก็จะเห็นรูปปั้นพญานาคสองตัวใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่สองฟากประตูวัด สมชื่อนาคาวาสเลยทีเดียว ขยับเข้าไปด้านในก็จะเย็นสบาย ร่มรื่นไปด้วยสวนปาล์มน้ำมันล้อมรอบ มีทางเดินที่สะอาดสะดวกสบาย เดินตรงไปอีก จะเจออุโบสถด้านซ้ายมือตกแต่งสวยงาม ปราณีต รอบๆมีต้นไม้ ดอกไม้ใหญ่ เรียงราย และที่ขาดไม่ได้คือมีรูปปั้นพญานาควางอยู่อย่างสวยงาม กลมกลืนแทบทั่วทุกบริเวณของวัด เราจะเห็นน้ำรดต้นไม้ทุกจุดเพิ่มความชุ่มชื่นขึ้นมาอีก เราจะพาทุกท่านเข้าไปกราบพระในอุโบสถกันครับ พระมหาจักรพรรดิรวยทันใจ เรามาสวดขอพรกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดสามจบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทธโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเชมิ แล้วกล่าวว่า พุทธังอธิษฐานมิ ธัมมังอธิษฐานมิ สังฆังอธิษฐานมิ ให้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้กับดวงจิตวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้ากายสังขาร คำขอพรรวยทันใจ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีทุกข์ สวดมนต์ขอพรกันเสร็จ เรามาชมตำหนักแม่นางปทุมมากันต่อครับ เป็นแบบเรือนไทยยกสูง มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ภายในมีการดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดีเลยนะครับ ด้านหลังวัดจะมีต้นจามจุรีที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ และอันดับ 3 ของประเทศ มีขนาดรอบวง 8.30 เมตร สูง 23 เมตร ทิศเหนือ 21.30 เมตร ทิศใต้ 19.80 เมตร ทิศตะวันออก 21.30 เมตร และทิศตะวันตก 16.80 เมตร วัดนาคาวาสตั้งอยู่เลขที่ 101 บ้านหัวไทร หมู่ที่ 4 ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2350 เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำพุมดวง มีทัศนียภาพที่สวยงามร่มรื่น เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจกับประชาชนในตำบลท่าโรงช้าง และประชาชนในตำบลใกล้เคียง เนื่องจากวัดนาคาวาสตั้งอยู่ริมแม่น้ำพุมดวง ทำให้ประชาชนชาวตำบลท่าโรงช้าง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้เป็นสถานที่จัดงานโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง วัดนาคาวาสไม่มีเณร ชี เด็กวัด และคนทำสวน ตัดแต่งต้นไม้ คนทำความสะอาดทั้งหมดในบริเวณวัด พระทำความสะอาดเองนะครับ วัดนาคาวาสนับว่าเป็นวัดที่สวยงามและร่มเย็น เหมาะแก่การท่องเที่ยว ทำบุญ พักผ่อนแบบสบายทั้งกายและสบายทั้งใจ มากันได้ทั้งครอบครัว โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับ ใครมีโอกาสได้มาสุราษฎร์ธานี อย่าลืมหาโอกาสแวะมาเยี่ยมชมและทำบุญที่วัดนาคาวาสกันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ